สถานที่เกิดของคังซีตำหนักจิ่งเหรินกงเป็นยังไงบ้างวันนี้เรามาดูกันนะครับ ตำหนักจิ่งเหรินกงเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งสี่สองศูนย์ ในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับชื่อเดิมของตำหนักจิ่งเหรินกงเนี่ยชื่อว่าฉางอันกงนะครับ โดยในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยมีฮองเฮาคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเหมือนกันได้ อยู่ที่ตำหนักนี้ก็คือหูฮวางเฮานะครับซึ่งหูฮวางเฮาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีนะครับนิสัยดีแต่โดนปลดจากการเป็นฮองเฮาเพราะว่าฮ่องเต้หรือสามีของเขาเนี่ยปลดผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับก็เลยได้ใช้ข้ออ้างที่ว่าร่างกายไม่ดีและไม่มีลูกนะครับก็ได้ปลดหูฮวางเฮานะครับแล้วก็ตั้งซุนฮวางเฮาขึ้นมาเป็นฮองเฮานะครับและหูฮวางเฮาก็ได้อยู่ตำหนักนี้ไปจนเสียชีวิตนะครับหลังจากที่เขาเสียชีวิต ยี่สิบ ปีถึงถูกแต่งตั้งเป็นฮองเฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในช่วงต้นราชวงศ์ชิงนะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเกิดที่ตำหนักนี้นั่นก็คือคังซีนะครับโดยแม่ของคังซีถงจ้าชื่อเนี่ย ที่มาจากตระกูลถงจาก็ได้พักอยู่ตำหนักนี้นะครับแล้วก็ได้ให้กำเนิดคังซีในตำหนักนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนที่คังซีขึ้นครองราชย์เนี่ยถงจาอยู่ได้แค่ปีเดียวก็ได้เสียชีวิตลงนะครับก็ถือว่าอยู่ไม่ได้นานยังไม่ทันมีความสุขอะไรเลยก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ คนที่หลังจากถงจาอยู่ตำหนักนี้ก็คือเจินหวนหรือว่าแม่ของเฉียนหลงนะครับซึ่งแม่ของเฉียนหลงซีเฟยเนี่ยก็อยู่ตำหนักจิ่งเหรินกงนะครับซึ่งต่างจากในละครนะครับในละครเจินหวนอยู่หยงโซ่กงใช่ไหมแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเจินหวนอยู่จิ่งเหรินกงนะครับ และช่วงปลายราชวงศ์ชิงนะครับมีสนมอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆที่ผมเคยทำคลิปแล้วเหมือนกันก็คือเจินเฟยก็อยู่จิ่งเหรินกงเหมือนกันนะครับ รูปแบบของจิ่งเหรินกงนะครับเป็นแบบ二进院นะครับอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ二进院ก็คือเข้าประตูแล้วมีลานหนึ่งแล้วก็มีทะลุเข้าไปในลานหลังบ้านนะครับ และเป็นตำหนักที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับตอนที่ประตูเข้าไปในจิ่งเหรินกงนะครับก็จะมีก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ตรงประตูเลยซึ่งเป็นวัตถุโบราณนะครับตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนแล้วนะครับก็เป็นจุดเด่นของจิ่งเหรินกงเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับจิ่งเหรินกงนะครับตำหนักต่อไปจะเป็นตำหนักอะไรรอดูคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ